ลูกชิ้นในตำนานนะครับทุกคนดู
ยี่สิบกว่าปีแล้ว
ยี่สิบกว่าปีแล้วนี่นะครับทุกคน
อร่อยเท่านั้นจริง
สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกคนครับเดี๋ยวพ่อไผ่จะพาไปเที่ยวสนามช้างเผือกจังหวัดยะลานะครับ เป็นสถานที่ที่ทำได้ทุกอย่างออกกำลังกายก็ได้นั่งชิลก็ได้พาลูกไปเล่นก็ได้ที่สำคัญมีของกินเยอะมากพ่อไผ่ก็ไม่ได้ไปคนเดียวนะครับทุกคน พ่อไผ่ไปกับ นี่เลย แล้วก็เราจะนั่งรถตุ๊กๆไปกันครับทุกคนตอนนี้พ่อไผ่กำลังเดินจะไปขึ้นรถตุ๊กๆนะครับ มาเร็วลูก ตามมาตามมา ระวังนะลูกลงมาทางนี้ลงมาทางนี้ เจอตุ๊กๆแล้วทุกคน
เจอตุ๊กตุ๊ก
ก่อน สนามสนามช้างไปไหมแบ เอาขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป ไปเร็วไปเร็วภูมิขึ้นไป นี่ทุกคนได้ขึ้นตุ๊กๆแล้วแป๊บเดียวแป๊บเดียว เข้าไปน้องภูมิเข้าไป ตอนนี้เราก็อยู่บนตุ๊กๆแล้วนะครับทุกคนกำลังจะไปสนามช้างเผือกกัน นี่เลย ไปเที่ยวสนามช้างกันนะครับ นี่
รถตุ๊กตุ๊ก
เดี๋ยวก่อน นี่
เ
เอาละถึงแล้ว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 
เย้เย้เย้
ตอนนี้เลยครับ
ลงก่อน
ถึงแล้วครับทุกคน มาเร็ว เท่าไหร่ครับ ห้าสิบเหรอ เดี๋ยวมาทางนี้มาทางนี้ จับมือจับมือกันจับมือกัน ถึงสนามช้างแล้วครับทุกคนเดี๋ยวให้ดูรอบๆนี่เลย แล้วเดี๋ยว พ่อไผ่จะพาไปหาของกินในตำนานตรงนู้นนะครับทุกคน เป็นอาหารประเภทสตรีทฟู้ด แล้วมันจะมีของกินอยู่อย่างหนึ่งที่ เมื่อก่อนตอนพ่อไผ่อยู่ยะลาชอบมาซื้อบ่อยมาก และคิดว่า เด็กยะลา ก็ชอบมากินเหมือนกัน เป็นอะไรเดี๋ยวไปดูกันครับทุกคน
ไปจะเบอร์จะเบอร์มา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 
เอาเดินข้ามไป เดี๋ยวเราเข้าไปหาของกินในตำนานกันนะครับทุกคน ขออนุญาต นี่ ที่นี่ก็จะมีของกินเยอะมากนะครับทุกคน มีไก่ทอดมีปลาทอด แต่วันนี้พ่อไผ่ไม่ได้มากิน ไก่ทอดกับปลาทอดนะครับทุกคน แต่จะมากิน ลูกชิ้นในตำนานนะครับทุกคน ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นร้านนี้ครับทุกคน ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นร้านนี้ นี่ ลูกชิ้นปลามีอีกไหมครับพี่ นี่ ใช่ใช่จำได้จำแม่ค้าได้ นี่ครับ ร้านลูกชิ้นร้านนี้นะครับทุกคนเป็นลูกชิ้นปลาทอด อร่อยมาก เมื่อก่อนตอนว่าไปอยู่ยะลาจะมาซื้อบ่อยมาก
บาทจ้า
นี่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 เลยนี่เลย
ขอไส้กรอกด้วยจ้า
ตอนนี้ชุดเท่าไหร่แล้วครับพี่
ยี่สิบบาททุกถุงเลยครับผม
เอาสองชุดเอาสองชุด
จ้าจ้าจ้า
น้ำจิ้มนี้ยังเหมือนเดิมไหมครับ
เหมือนเดิมครับผม
ไม่ได้มาซื้อนานมาก
อย่าพูดอย่างนั้นเดี๋ยวแม่ค้าแก่
<laughs> เดี๋ยวนะแม่ค้า ร้านนี้ขายมากี่ปีแล้วจะได้บอกให้พี่ เอฟ ซี รู้
ยี่สิบกว่าปีแล้ว
ยี่สิบกว่าปีแล้วยี่สิบกว่าปีแล้ว
อ่ะค่ะสี่สิบบาท
เมื่อก่อนขายตั้งแต่ไม้เท่าไหร่นะพี่ตอนนั้น
สองบาท
ใช่ตั้งแต่ไม้สองบาทอะทุกคน อันนี้สี่สิบบาทครับ
ขอบคุณค่ะ
นี่แล้วก็เขาก็จะทอดตรงนั้นนะครับทุกคนเดี๋ยวพาไปดู มีลูกชิ้นหลายอย่างมาก ลูกชิ้นปลาแล้วก็เกี๊ยวไข่นะครับทุกคนไส้กรอกเกี๊ยว
ไปอยู่ไหนแล้วคะเนี่ย
อยู่หาดใหญ่ครับ
อ๋ออยู่หาดใหญ่
แต่ก็มาบ่อยอยู่มาบ่อยอยู่
อ๋อ
นี่น้ำจิ้มเขาก็จะใส่ถุงแบบนี้ไว้เลยนะครับทุกคน
อ๋อถ้าไม่มากินลูกชิ้นแล้วไม่ถึงยะลา
<laughs> ใช่ถ้าไม่มากินลูกชิ้นปลาทอด
จะได้ไม่ถึงยะลา
จะไม่ถึงยะลานะครับทุกคน นี่เขาจะทอดแบบนี้เลยนะครับทุกคน นี่คนทอดแผนกทอดก็อยู่ตรงนี้นะครับทุกคน ไปแล้วครับพี่ นะ ได้แล้วทุกคนลูกชิ้นทอด มาเร็ว ที่สนามช้างเผือกนี่ก็จะเป็นที่ที่มาพักผ่อนนะครับทุกคน เดี๋ยวพาไปค่ะ
ไม่ใช่ทำไมหนูเจ็บ
นี่นะครับทุกคน แต่ละคนก็จะมาพักผ่อนมานั่งกินอาหารกันนะครับทุกคน แล้วก็ถ้าใครมีลูกก็ปล่อยให้ลูกได้เล่น มีกิจกรรมหลายอย่างให้ทำมากมายนะครับทุกคน เดี๋ยวพ่อไผ่จะพาเด็กๆไประบายสี แล้วก็จะนั่งกินลูกชิ้นไปด้วยนะครับ
โน่นโน่นโน่นอยู่นู่นตั้งแล้ว
ไป นี่ครับทุกคน ระหว่างให้เด็กระบายสีไปเดี๋ยวพ่อไผ่จะมากินลูกชิ้นนะครับทุกคน นี้ลูกชิ้นปลาทอดนะครับ เอาค่ะ
ขอกินด้วยได้ไหมคะน้ำจิ้ม
ได้ค่ะ น้ำจิ้มเดี๋ยวก่อนนะคะ น้ำจิ้มนะครับทุกคน นี่นะครับทุกคน ลูกชิ้นในตำนานนะครับทุกคน อยู่ที่สนามช้างเผือกจังหวัดยะลานะครับ อืม นี่นะครับทุกคน
อร่อยทำน้ำจิ้ม
อืม ยังอร่อยเหมือนเดิมทุกคน อร่อยครับทุกคน ยังอร่อยเหมือนเดิม ลูกชิ้นในตำนาน สนามช้างเผือกจังหวัดยะลาครับ นี่ อืม
มุมระบายสวยเฮ้ยเป็นสีเหลืองนะเนี่ย พี่บอสก็ภูมิล้างอยู่
นี่ครับทุกคน
ใครฝากให้หน่อย ใครฝากให้หน่อยฝาก
อืม
โอ้ยมันโดนอ่ะ
อร่อยมาก
นี่หัวลำโพงสวย
อืม
ลงสีขาวก็ได้ ลงไป
ไม่รู้ว่าจะได้ยินเสียงความกรอบของมันไหมนะครับทุกคน เพราะว่าพ่อไผ่ไม่ได้ติดไมค์ อืม อืม
ขาวเสร็จแล้วก็เช็ด
อร่อยทุกคน
นี่หัวลำโพงเราผสมได้ดูดิ
อืม อร่อยครับทุกคน ยั่วๆเลย อือหือ อืมอืม อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์พ่อไผ่ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบายจ้า